สวัสดีพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับเนาะ แต่ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ทางสปป.ลาวครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะทุกคน ลบเจ้าของสวน <laughs> โอ้เห็นหยังเนาะ <laughs> หลบเจ้าของสวนครับ พามาเบิง สลัดครับสลัดที่ปลูกไว้ก่อนที่จะไป เที่ยวนะครับเนาะ เบิง ผ่านไป1 อาทิตย์ ใหญ่เร็วปะคัก อันนี้ก็จะเป็น สลัด น่าจะเป็น Red Oak Green Oak ครับ Green Oak แบบเขา อ่านในตำราบอกว่า Green Oak เนี่ยมันจะใบบ่หยิกซ้ำกับ Red Oak นะครับ Red Oak มันสิหยิกจังซี่เนาะหยิกแห้ง แต่ผมบอกผิดก็ขออภัยด้วยครับเด้อ บ่ได้หูก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ แล้วนี่พันธุ์หยังครับทุกคนคอมเมนต์เข้ามาบอกได้ด้วยครับเนี่ย ใหญ่เร็วพี่น้อง มันแดดถ้าได้แดดได้น้ำเนาะโอ้ยแป๊บเดียวจะได้กินเลยครับอาทิตย์หน้าก็ใหญ่กินบ่ทันแล้วครับนี่ อันนี้เป็นเบียร์สตรอเบอรี่ อันนั้นหญ้าบ่เป็นผักลืมผัวได้ครับ หญ้าได้ครับบ่เป็นผักลืมผัวได้ <laughs> นี่ครับ อันนี้หญ้า ฟักทอง เยอรมันมาครับแล้วก็ บวบเนาะทุกคนยังไม่ได้ไปหาข่างอยู่ครับหาข่างมาใส่ ให้มันไต่ขึ้นเนาะครับเนาะ นี่นะ มันจะเป็นสีเหลืองครับบวบเนาะทุกคน อันนี้เป็นอะไรเนี่ยลูกยาวๆ อ๋อ มันเป็นอะไรเป็นบักแตงบ่หญ้าบักแตงมาบ่แตงกวาบ่ โอ้ลมแห้งเสียงลมเขาก็บ่จักเด้ ดอกมันก็คือดอกบานเฮานะครับเนาะ คือดอก ดอกหยังดอก บักอื้อดอกฟักทองนะมันคือกันล่ะครับ ลักษณะเหมือนกันเลย พันธุ์จากทางผีกับบานเฮาก็คือกันแล้วนะครับเนาะ โอ้บวบโอ้ด้วยหน่วยนี้หน่วยใหญ่นะพี่น้องพี่ เอ้ย ใหญ่เสยใหญ่เสย เดี๋ยวจะไปหาขางมาใส่อยู่ครับ พามาเบิ่งเนาะบ่ได้ อยู่อาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งโอ้ใหญ่เร็วขนาด นี่ก็จะเป็นผักชี ผักชีนะครับเนี่ย ผักชีจีนเฮานี่แหละ อันนี้จำชื่อบ่ได้ <laughs> อันนี้ น่าจะเป็น ผักกาดแก้ว น่าจะเป็นผักกาดแก้วครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ไอซ์เบิร์กนี่แหละ น่าจะแม่นะ พามาเบิ่ง เพื่อตัดต้นใหม่ไปลุง ตัดต้นใหม่ครับ พี่ข้างพี่ ใหญ่แล้ว อันนี้ก็เป็นอันไหนนะครับมันคล้ายๆกับคะน้านี่แหละครับคะน้า แต่มันเป็นของพันธุ์ทั้งนี้เนาะครับเนาะใบมันจะยิกๆแบบนี้แหละคล้ายๆคะน้าเด้ แต่คะน้าเขาก็มีอยู่ ทั้งผีนะครับคะน้า นี่ครับก็ว่าผักกาดแก้ว มันใหญ่ขึ้นมามันห่อนะครับห่อเป็นหัวมันอาจจะแม่นั่นแหละไอซ์เบิร์กนี่แหละ ถ้าเอาไว้ต้นๆมันก็จะกลายเป็นหัวออกมาคือกะหล่ำครับกะหล่ำดอกนั่นแหละเอ้ยก็เป็นกะหล่ำดอกกะหล่ำห่อคือกัน อันนี้ก็จะเป็น คะน้า คะน้านะครับคะน้าแมงกินครับแมง อู้ พี่ งามบักคัก เบิ่ง ไม่ได้กินเนาะกินบ่ทัน นั่นปลูกไว้ก็บ่ทันได้กิน พี่ โอ้งาม สวยงามครับ พาเลาะสวนมาเนี่ย อันนี้จะเป็นถั่วลันเตานะครับถั่วลันเตา มันยังไม่ทันเป็นหน่วยครับ ยังไม่เป็นหน่วยนะยังไม่ได้เป็นหมากอยู่ ต้นนี้ผักชีน่าจะเป็นผักชีจีน ผักชีจีนครับต้นนี้น่าจะเป็นผักชีลาว นี่ครับน่าจะเป็นผักชีลาวต้นนี้ แม่นบ่พี่น้อง เนี่ยสิแม่แน่เนาะ น่าจะเป็นผักชีลาว เบียร์ทั้งหมดก็จะเป็นขนาดที่ปิดๆไว้เนาะ มาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งรอบๆดอกไม้อันนี้ ถ้ามีแดดมันสิบานเลยทุกคน ถ้ามีแดดแล้วมันสิบานเนาะ โอ้ แดดฮ้อนแดดฮ้อน 10 กว่าองศา แม่นบ่ฮะ18 องศา18นี่ทุกคนเห็นบ่18 องศาเลยครับใส่เสื้อตัวเดียวเขาเนี่ย อันนี้จะเป็นสะระแหน่สะระแหน่หรือมิ้นนี่แหละ ภาษาแรกก็มิ้นนี่แหละครับ กลิ่นฉุนหอม นี่ครับ โอ้ยขนาดโดนแมลงกินหมดแล้ว นี่นะครับพามาดู สวนอัปเดตสวน หลังจาก บ่ได้อยู่ 5-6 มื้อเอ้ยแม่นบ่5 มื้อ มาถ่ายทุกคนได้เบิ่งนะครับหลังจากกลับมา ว่าต้นใหญ่ขนาดใดแล้วตอนมาปลูกต้นน้อยเด้พี่น้อง ต้นน้อยนี่แบบนี้นะครับต้นเบี้ยซ้ำนี่ก็มี แต่กลับมาก็ใหญ่หมดแล้วใหญ่เร็วเนาะ อันนี้ บางทีต้นนี้นี่มันอยู่ในกระถางครับ เดี๋ยวนี้เอามาลงดิน มันก็เลยแบบ หูซึกมันสิแก่แหน่จักหน่อยเนาะถึงเอามาลงดินเนาะ Green oak red oak ผักกาดแก้วหรือ iceberg เพิ่นว่าเด้ อ่านตามมันน่ะเนาะ ตามตำรามัน อันน่าสิแม่นนั่นแหละทุกคนเอ้ย อันนี้ก็มีแต่ผลไม้นะครับข้างหน้าต้นที่เป็นต้นพุ่มๆมันนั่นก็เป็น อะไร อีหยังป่านเฮาเอิ้นหยังวะอยู่นี่เป็นบิงกะบาดอีหยังวะ หน่วย แพงๆนะครับคล้ายๆหน่วยมอนนะเอิ้นอีหยังนะจำชื่อบ่ได้ นี่แหละครับ มื้อนี้บรรยากาศก็ ครึมๆแหน่ทางนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสทางนี้ก็ท้องฟ้าอึมครึมคือสิฝนตก วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ พามาเบิ่งคร่าวๆนี่ก็เรือครับเรือ เอามาจอดบัดนี้สงสัยจะได้ออกทะเลแล้วครับ นะครับใกล้จะได้ไปทะเล หาตกปลาอยู่ทะเลนะครับเนาะอันนี้ก็รถอีเขียว รถอีเขียวหลากเรือมาเลยครับเมื่อวานนี้ รถคันแดงนั่นก็ ถาหล่อเลยครับหล่อ ยางแบน3หล่อ หล่อบ่ได้มาเนาะ นี่นะครับทุกคนฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ อยู่นี่อีกด้วยนะครับซีรีส์นี้จะเป็น แบบอยู่นอร์เวย์ครับอีกหลายเดือน กลับกับประมาณตุลานะครับบ่ว่าสิต้นหรือสิปลายเดือนครับตุลาและอีก อันนี้กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาโอ้อีก3 เดือน4 เดือนไปแล้วครับก็จะได้กลับ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยได้ครับ ฝากกดติดตามเบิ่งโฆษณาให้ ก็ดีครับเพื่อจะได้มีรายได้ในการที่จะเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ นี่ครับ งามบ่คอมเมนต์เข้ามาบอกได้ครับ ผักอันใดบ่บอกบ่ถูกอะคอมเมนต์ได้เด้อครับ ว่ามันชื่อว่าหยัง อันนี้ครับ อิงแก่ง <laughs> แม่นบ่ <laughs> อิงกล่อง ไปคอมเมนต์ เอาไปทางไหนครับยินดีต้อนรับครับนั่นแหละ ไปแล้วครับทุกคนคลิปนี้ ขอตัวลาไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย